أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกับครูอีกครั้งนะครับวิชาสุขศึกษานะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เปิดหน้าที่178นะครับ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่10นะครับหน้า178นักเรียนเปิดเลยนะครับ ก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ มีตัวชี้วัดอยู่ตัวหนึ่งครับในการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพได้นะครับเอาเปิดเลยนะครับ ความสัมพันธ์และประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับดูนะครับแรกเลยหนึ่งหน้า178นะครับ ถ้าโลกเราไม่มีต้นไม้เหลืออยู่นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ นี่รูปสวนหลวงร.9นะครับ ในกรุงเทพนะครับมีเพื่อนเราหลายคนก็ไปกันแล้วมีใคร สิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไรครับ สิ่งแวดล้อมหมายถึง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับที่เราสร้างมารอบตัวเรามีทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังอย่างที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มานะครับ มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ ความหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งคืออยู่ที่สิ่งที่ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมดูนะครับ 1. สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมากต่อชีวิต ความเป็นอยู่รวมทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของมนุษย์ การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้สุขภาพดี ในทางตรงกันข้ามนะครับการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรม ทำให้ สุขภาพไม่ดีนะครับเช่นอะไรบ้าง การอยู่ในที่มีกลิ่นเหม็นน้ำเหม็นเน่าเหม็นขยะเหม็นจะทำให้หายใจไม่สะดวกได้รับออกซิเจนไม่เต็มที่ ถ้าเป็นเช่นนี้เวลานานๆก็จะเกิดทำให้เกิดการเจ็บป่วยและ กลิ่นเหม็นยังทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะอารมณ์ไม่ดีสิ่งแวดล้อมจึงมีความสัมพันธ์ต่อ การดำเนินชีวิตและสุขภาพของมนุษย์นะครับ เรามาประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ มีอะไรบ้าง มีสองประเภทใหญ่ๆนะครับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเช่นสัตว์พืชภูเขาน้ำตกทะเลเนี่ยอย่างเหล่านี้เราจะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราชอบไปกันนะครับมีทะเลภูเขาน้ำตก อันที่สองสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเช่นตึกรามบ้านช่องอาคารบ้านเรือนถนนรถยนต์นะครับ อันนี้ สองตัวนี้แหละมีที่เป็นกระทบต่อเรามากคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่นะครับ เช่นเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่อัลลอฮ์สร้างขึ้น นี่น้ำทะเลนี่น่าเที่ยวนะ สะพานลอยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ มีความสำคัญอย่างไรบ้าง มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง นักเรียนดู ในคลิปเลยนะครับนักเรียนในคลิปในหนังสือจะไม่มีนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพมีความสำคัญพันกันนะครับ การดูแลรักษาให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีจะทำให้สุขภาพดี แต่ถ้าไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษก็ทำให้สุขภาพทรุดโทรมเกิดโรคหรือเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ ดูนะครับในรูปทุกคนมีส่วน ร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันปลูกต้นไม้ช่วยกันรักษา รดน้ำต้นไม้ในโรงเรียนนะครับ ดูนี่จะเข้าฤดูแล้งถ้าเกิดนักเรียน ว่างๆนะครับก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ นะครับ การมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับนี่สิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้มีสุขภาพดีนะ ผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อม มีอะไรบ้างผลกระทบ สิ่งแวดล้อมเช่นน้ำเสีย เช่นน้ำเน่าเสียอากาศเป็นพิษขยะล้นเมือง ได้ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาซึ่งผลมีส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ปัญหาต่างๆที่เป็นมาจากปัญหาสิ่งแวดล้อมก็มีดังนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับ อันแรกก็ <coughs> ด้านเศรษฐกิจนะครับปัญหาด้านเศรษฐกิจเช่นสิ้นเปลืองงบประมาณ ในการแก้ไขปัญหานะครับ สุขภาพชีวิตเมืองเป็นอยู่เนี่ยปัญหาด้านสุขภาพความเจ็บป่วยโรคต่างๆด้านสังคมและการเมืองสังคมไม่แน่อยู่ ต้องเร่งหาแนวทางนะครับ เหล่านี้มีผลต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของเราทั้งนั้นนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เป็นผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ก็มีอะไรบ้างปัญหาสิ่งแวดล้อม อยู่หน้าที่178มีอะไรบ้าง ปัญหาอากาศเป็นพิษหรือ มลพิษทางอากาศ 2ปัญหาน้ำเน่าเสียหรือมลพิษทางน้ำนี่มลพิษทางอากาศเนี่ย ในรถในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพ รถติด ปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มานี่อากาศเป็นพิษทางนั้นนะครับ 3ปัญหาเสียงดังหรือมลพิษทางเสียง นี่เสียงดัง ในเมืองโดยเฉพาะในสังคมเมืองนะครับหรือถ้าบ้านเราก็พวกวัยรุ่นเที่ยวแว้น ตามหมู่บ้านนี่ก็ไม่ดีนะครับเรา อยู่ในวัยที่กำลังจะแว้นนะครับเพราะบางคนเว้นไว้แล้วนะ ไม่เอานะครับถ้าเกิดโตไปเราไม่ทำแบบนั้นนะครับ อันที่สี่ปัญหาภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมฝนแล้ง อันที่ห้าปัญหาแหล่งเสื่อมโทรมชุมชนแออัดนี่ก็ จะเกิดในสังคมเมืองนะครับชุมชนแออัดอย่างคลองเตยในสลัมต่างๆปัญหาขยะและของเสียต่างๆปัญหาภาวะโลกร้อน มลพิษทางน้ำ ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองทำให้เกิด น้ำเน่าเสียเชื้อโรคก็ตามมา นี่ดูนะ ปัญหาขยะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนเรานะครับเนี่ย พอน้ำเน่าเสียเชื้อโรคก็มา ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย น้ำท่วมเนี่ยภัยธรรมชาติทำให้เสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรา นะครับ สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง สาเหตุ อันที่หนึ่งเกิดจากการกระทำของมนุษย์เองเนี่ยครับเช่นการใช้รถยนต์ทำให้เกิดควันพิษอากาศเสียการทิ้งขยะ ลงในแม่น้ำลำคลองทำให้น้ำเน่าเสีย เกิดจากการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการทำการเกษตรเช่น พ่นสารเคมีฆ่าแมลงกำจัดศัตรูพืชทำให้อากาศเป็นพิษ เกิดจากการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมและมีการปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองทำให้น้ำเน่าเสียนะ เนี่ยฉีดพ่น ปล่อยน้ำของน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำในลำคลอง อันที่สี่ก็จากตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะทำให้เกิดแหล่งต่ำโทรมชุมชนแออัด 5การกำจัดขยะไม่ถูกวิธีทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองและสกปรกปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรมจากถ้อยเสียรถยนต์และจากถ้อยเสียรถยนต์ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นส่งผลให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน นะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆมีผลต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับทุกคนจะต้อง ร่วมมือกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เนี่ยสลัมชุมชนแออัด ก็สำหรับคลิปนี้กูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าต่อคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์